1 ปีกว่าเนี่ยเราเติบโต 1,000% นะครับสูงสุดเกือบ10 ล้านต่อเดือนครับผมเจอออเดอร์เดือนแรกโดยเป็นหลักล้านครับพิมพ์ปึ้งโพสต์ปั๊บลูกค้าทักมาทั้งคืนครับเกือบหมื่นนั่งคิดว่ามันอร่อยหรือว่ามันไม่มีอะไรจะกินขายลูกค้าไปแล้วเกิดอาการที่ซอสมันเสียมันเน่าครับผมมันเจ๊งหมดเลยทำทรงจะไปซื้อโรงงานพอเห็นราคาโอ้ยเกือบ20
คือเขา
ล้าน
สวัสดีครับ bartrainer ขี้เมาเล่าเรื่องวันนี้เราไม่เปิดกันที่บาร์
สวัสดีครับ ครับผม
เราเปิดกันที่ครัว เพราะว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราก็คือคุณอาร์ม
ใช่ครับผม
ซอสกะเพรา
ตราหมีปรุง
หมีปรุงนี่ผมถามเขาแล้วทำยังไงถึงจะอร่อย
ครับผม ครับผม
เขาบอกว่าเนื้อขีดหนึ่ง
ใช่ครับผม
พริกไม่ต้อง
ไม่ต้องครับกระเทียมไม่ต้อง
ใบกะเพรา
ต้องครับ
นี่นะแล้วก็ซอสเขา2 ช้อนโต๊ะ
ใช่ครับผม
แต่น้ำมันต้องนะ
ไม่ต้องเลยครับเราใช้วิธีการลวน
เอารวนเนื้อ
ใช้น้ำเปล่าครับ
โอเคครับ เนื้อหรือหมูหรือไก่100
ใช่ครับ
กรัมหนึ่งที่อะครับหนึ่งที่คนทาน
ครับผม ใช่ ใช่ครับ เราก็ผัดให้สไตล์แบบแห้งๆนิดนึง
เสร็จแล้วก็
ใส่ซอสเลยครับ2 ช้อนโต๊ะ
ช้อนโต๊ะงี้นะง่ายๆฮะ2
ใช่ผมใช่ครับ
ช้อนโต๊ะ
ใช่ครับ
เสร็จกะเพราใส่เลย
ใส่เลยครับผม
จบ
จบแล้วครับ
เดี๋ยวโชว์ก่อน ถ้าอยากเผ็ดก็ใส่พริกเพิ่มได้นะครับ
ใช่ครับผม
แล้วแต่คนชอบ
เราก็เป็นรสเผ็ดกลางแบบแห้ง
กะเพราหมีปรุงยังไม่เคยกินของเขานะนี่ครั้งแรกลุ้นเลยลุ้นเลย ชิม
ๆโอ้โห ผมต่อ
ได้ ชิมหน่อย
อร่อยไหมพี่
เดี๋ยวเราไปคุยกันที่บาร์หิวเหล้าแล้ว
ครับผม ขอบคุณครับ
มาครับมาต่อกันในบาร์ฮะเป็นครั้งแรกเลยที่ผมเปิดที่ครัวตอนนี้เราอยู่กับคุณ
ก็สวัสดีครับผมอาร์มครับผมหมีปรุงนะครับผมปัจจุบันก็เป็นเจ้าของแบรนด์ซอสผัดกะเพราตามหมีปรุงครับผม
หมีปรุง
ครับผม
คืออะไร
คือหมีปรุงเราเกิดยุคโควิดพอดีเลยครับผมเราทำร้านอาหารมาก่อนนะครับผมพอโควิดล็อกดาวน์ปี63นะครับผมมันเจ๊งหมดเลยเคลียร์ทุกอย่างจ่ายเงินเดือนพนักงานหมดนะครับกลับมาที่บ้านก็เลยคิดว่าจะขายอะไรดีที่คนน่าจะกินได้ทุกวัน ตามสั่งแวบมาก่อนเลยครับอันดับแรกตามสั่งคือมันหลายเมนู
ครับ
จะทำอะไรดีพอเราคิดว่างั้นเมนูอะไรดี กะเพรามันเข้ามาในเฉียบพลันเลยครับ
ครับ
แล้วถ้ากะเพราอย่างเดียวทำยังไงคนถึงจะหยุดซื้อในแอปเราชื่อเมนูหรือชื่อร้านทำยังไงคนถึงยอมจะหยุดมาซื้อเรา ผมเลยเอาคำว่ากะเพราออกมาก่อนแล้วเติมคำว่ากะเพราพริกแห้งโบราณไร้น้ำมัน
กะเพราพริกแห้งโบราณไร้น้ำมัน
ใช่ครับ ไร้น้ำมันนี่คือชื่อทำให้ลูกค้าหยุด
ยังไม่มีหมีปรุง
ไม่มีเลยครับตอนนั้น
ยังไม่มีซอสกะเพรา
ไม่เกี่ยวกันเลยครับ
คือกำลังจะเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่จากร้านสเต็ก
เจ๊งนั่นแหละพูดง่าย
ก็เลยหาตัวช่วยที่จะ
ใช่
ให้สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้
ถูกต้องครับถูกใช่เลย
ก็เลยอยากจะขายกะเพราใน Grab ใน LINE MAN
ใน แก๊ปใช่ครับผมใช่เลยครับ
ว่างั้นเถอะ ก็เลยทำร้านผัดกะเพรา
ใช่ในบ้าน
ผลตอบรับเป็นไง
อาจจะขายไม่ดีมากหลักพันนะเพราะเราขายช่วงปลายเดือนล็อกดาวน์นะครับแต่พอเดือนต่อไปเราขายได้ 50,000 บาท แต่ข้อดีของพวกแอปพวกนี้ครับมันจะมีเขาเรียก Data ของลูกค้าที่สั่งประจำนะครับเรามานั่งดูลูกค้าทำไมคนนี้กินเช้ากินเที่ยงกินเย็น
ครับ อืม
นั่งคิดว่ามันอร่อยหรือว่ามันไม่มีอะไรจะกินวะ
เขาไม่มีอะไรกินเปล่า
จะกินหรือเปล่า
เออเออเออ
ก็ไม่เป็นไรก็แต่พอสุดท้ายมันเริ่มมีการรีวิวเกิดขึ้นในแอปนะครับเราไปอ่านโหอร่อยมากสั่งซ้ำตลอดแสดงว่าเราอร่อย
ครับ มันอาจจะเป็นพฤติกรรมลูกค้าคือลูกค้า
เป็นไปได้ครับ
ตอนนั้นล็อกดาวน์ตอนนี้เขาไม่ล็อกเขาก็กินกะเพราทุกเที่ยง
ใช่ ถูกครับ ใช่ใช่ ตอนนั้นคิดอย่างนั้นเลยครับ
แล้วมันกลายเป็นซอสได้ไงเอาผมบอกตรงผมทึ่งนะ
<laughs> ผมมันมาอยู่บ้านแต่แอป
อ่า
LINE MAN มันยังดังอยู่
ครับ
ก็เลยโทรบอกแม่ว่าให้ใช้สูตรหมูขีดหนึ่งกับซอส2ช้อนโต๊ะแม่ทำส่งให้ลูกค้าหน่อย
คือเราทำซอสไปแล้วด้วย
ใช่ตั้งแต่แรกเลย
ทำไมถึงทำซอส
ขี้เกียจครับ
ผมก็เป็นคนทำกับข้าว
ใช่ครับ
ผมมาถึงก็พริกกระเทียม
ใช่
ผัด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 พอเสร็จก็ปรุงรสปรุงรสเสร็จก็ใส่กะเพราปึ้มเสร็จเป็นข้าว
ใช่ ใช่ครับ ครับ
ผมไม่เคยรู้เลยว่ามันต้องใช้ซอส
ถ้าวันนี้ผมอยากกินกะเพราฝีมือพี่น็อต
อืม อืม
และพี่น็อตไม่อยู่เลยครับ ใครทำแทนได้ไหมรสมือนี้
ไม่มีครับเพราะว่าผมอร่อยที่สุดในประเทศไทยแล้ว
นั่นแหละครับ ถูกครับพอเราทำกับซอสเนี่ยมัน10จานเนี่ยมันคืออย่างนี้10นาทีเสร็จเลยครับ
มันก็คือการเริ่มจาก
10วิ
pain point นั่นแห ละ
pain point ใช่ครับ
pain point ที่แบบว่า
ใช่
เราต้องขายเรื่อยๆแล้วอยากให้รสชาติมัน stable
ใช่ใช่ครับ
ก็เลยคิดสูตรขึ้นมา
ใช่พอผมกลับบ้านผมบอกแม่ทำให้ชิมหน่อย
อ่า
พอเรากินปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันรสชาติเดียวที่เราผัดขายลูกค้าทุกๆวันเนี่ยแม่เราทำอร่อยซอสเราแสดงว่าใครทำก็น่าจะอร่อย
ครับ อืม
ก็พอพูดเสร็จปั๊บกลับไปหลังครัวถ่ายรูปปุ๊บโพสต์เดี๋ยวนั้นเลยราคายังไม่คิดก็คือพิมพ์ไปคิดไปลบไปอย่างนี้เลยครับสุดท้ายก็คือตั้งราคามาแล้วก็พิมพ์คอนเทนต์ว่ากะเพราไร้น้ำมันผัดง่ายนี่ก็พิมพ์ปึ้งโพสต์ปั๊บลูกค้าทักมาทั้งคืนครับ
ครับ
เกือบหมื่น
คือเขา โห
ใช่นี่คือจุดเริ่มต้น
นี่คือพลังของโซเชียลมีเดียเลยถุงไม่มีแน่นอน
โอ้โหไม่มี
ใส่อะไร
ไม่มีเลยครับโพสต์แล้วพอตื่นเช้ามาถึงมาคิดใหม่ว่าอ้าวเฮ้ย ลูกค้าสั่งมาเป็นหมื่นใส่อะไร ส่งยังไงก็วันนั้นก็ต้องไปศึกษาว่าซื้อกล่องน้ำตาลที่ไหนซื้อไอ้สกอตเทปที่ไหน
ส่งครั้งแรกส่งยังไง
โอ้โหครั้งแรกตื่นเต้นมากใช้เป็นไอ้ขวดอะไรเนี่ยขวดพลาสติกไอ้เก๊กฮวยครับ
ครับ
เราก็ใส่ไปเลยตอนนั้นคือโลโก้ไม่มีสติกเกอร์ไม่มีชื่อแบรนด์ไม่มีครับ
อย.ไม่มี
โอ้จะ <laughs> ไม่มีอะไรเลยครับ
ฮาลาลไม่มี
โอ้อย่าถามถึง
อ่า
<laughs> หลังบ้านเพียวๆครับ
คือตอนนั้นโดนจับได้แน่ล่ะ
ได้แน่ <laughs> โดนเนี่ย
เอาละเริ่มขายซอสกะเพราแล้วจากขวดพลาสติกหมีปรุงมายังไง
หมีปรุงมาจากการนั่งอยู่ในนี้นั่งคุยกันกับพ่อแม่แล้วก็นั่งคิดชื่อแบรนด์
ครับ
หนึ่งผมนั่งคิดว่าถ้ามีชื่อต้องจำง่ายๆ
อืม
ติดหู
อ่า
ติดปากเราด้วยก็นั่งดูไปพอดีไปเจอทิชชู่อยู่กล่องหนึ่งเป็นรูปหมีแพนด้าผมท่องหมีเฮ้ยหมีก็ได้นี่หว่าแต่พอหมีแล้วมันจะคู่กับอะไรที่เป็นแบบอาหารท่องไปท่องมาปุ๊บบอกหมีปรุง
อ่า
แม่ผมหันกับฟับบอกเฮ้ยชื่อนี้ดีเพราะเมื่อก่อนตอนแม่เด็กๆคนเรียกแม่ว่าหมีสุดท้ายแม่เลยกลายพูดว่าทำกะเพราหมีปรุงหน่อยสิ
อืม
มันกลายว่าแม่ก็ติดไปเลยเฉยเลยอะไรเงี้ยมันไวอันนี้ก็เลยเป็นชื่อแบรนด์แล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ ได้แบรนด์แล้ว
แล้วได้ไวมากที่เล่ามาเนี่ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ
ครับ
พักปุ๊บคิดปั๊บโพสเลย
branding คืออะไร
branding จำชื่อเราให้ได้ก็พอ
อ่า
แนวคิดคือถ้าเขาเรียกผมว่าเช่นคุณอาร์มอาร์มคือ branding ของชื่ออาร์ม
ครับ
ผมคิดแค่นั้นเล่นๆนะครับ
ครับเอาง่ายๆว่าตอนนั้นนะเข้าใจว่า
ให้เขาเรียก
branding คือชื่อสินค้าละ
ชื่อสินค้าตาโลโก้อะไรอย่างนี้กันง่ายๆครับ
ครับ เป็นรายแรกไหม
ต้องพูดกันตรงๆว่าเราไม่แลกแต่เราจะเป็นรายแรกที่คนไทยยอมรับจริงๆติดบ้าน
ครับ คือเขาจะต้องซื้อติดบ้านแหละว่าถ้ากูอยากผัดกะเพรากูจะไม่ปรุงเองอีกแล้ว
ใช่ ใช่
แพ็กเกจตามมาตอนไหน
พอแบรนด์มา ก็ชื่อก็ต้องมีโลโก้สิเราก็โลโก้ทำยังไงวะเนี่ยก็ search YouTube ดูครับไปเรียนเองใน YouTube ครับโปรแกรมเขียนโลโก้
ครับ อันนี้คือฟอนต์ผมเคยเห็น
นี่ ใช่ครับ
ฟอนต์ปกติเลย
ปกติเลยครับผมเราไปเติมแค่ใส่รูปตีนหมีเริ่มสระก็ใส่ช้อนมาสระอีก็เป็นหมวกเชฟ
มันเป็นฟอนต์ฟรีไหม
ฟอนต์ฟรีครับ
ฟอนต์ฟรีที่สามารถใช้
ฟอนต์ฟรี
commercial ได้นะ
ถูกต้องครับผมก็เช็คแล้วมันหาซื้อไม่ได้จริงๆผมอยากซื้อเหมือนกัน
จำไว้นะจำไว้นะทุกท่านนะครับ
นะครับผม
คุณไม่ได้ไปเอาฟอนต์ที่ไหนมาแล้วมาใช้ได้เลยนะ
ใช่ ถูกต้องครับ
คุณต้องเช็คก่อนว่าเขาฟรีไหมอนุญาตให้ใช้ commercial ไหม
ใช่ ฟรีไหมใช่ ใช่ครับผม
บางฟอนต์เนี่ยให้ใช้ฟรีแต่ถ้าคิดเป็นการค้า
ถูก ใช่
ต้องเสียตังค์
ถูกต้องครับถามจริงๆถ้าใครเป็นเจ้าของฟอนต์ก็ถ้าขายก็ติดต่อผมได้นะผมหาซื้อจริงๆไม่เจอจริงๆใน Google นะ
ครับ ครับ อันนี้
ทำทันที
คืออะไร
นี่คือกะเพราเราเนี่ยครับจานแรกเลยครับ
ใครทำฮะ
ตอนนั้นนั่นเป็นผมทำเองครับใช่ครับใช่ครับแล้วก็ถ่ายรูปไปด้วยเก็บไว้ย้อนไปนิดนึง
จานแรก ครับ
ตอนเราทำสเต็กกับที่โครงครับผมจ้างเขามาถ่ายรูปภาพแล้วมันเหลือโควต้าอยู่รูปนึง
ครับ ครับ
บอกรอแป๊บเดี๋ยวผัดกะเพรามาปุ๊บแล้วถ่ายให้ครบ
ซึ่งไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้เกี่ยวตอนนั้นเลยคือ
ไม่ได้ขายไม่ได้อะไรเลย
ลืมไปเป็นปีแล้วลืมไปเป็นหลายปีแล้วครับ
อ่าฮะ
แต่พอสุดท้ายเราไปดึงรูปตัวนี้มาใช้
ได้ branding แล้ว
ได้ branding ได้โลโก้
ได้เครื่องหมายการค้าละ
ได้ชื่อแล้วครับ
ได้ชื่อแล้ว
คราวนี้ก็เหลือ packaging ครับผมตอนนั้นเราใส่เป็นแค่แกลลอน
อืม
ง่ายๆครับเพราะมันซื้อง่ายเนาะมีแค่โลโก้กับชื่อแบรนด์
ครับ
แปะลงไปที่ตัวแกลลอนเราครับผมแล้วก็โพสต์ขาย
ครับ
ใครเจอหมีปรุงไม่ได้มีอาชีพโดยการที่ว่าคุณแค่ซื้อซอสเรานะครับ
ครับ
ผมจะสอนวิธีการสร้างอาชีพคุณฟรี
มันคือคุณค่าที่เราจะมอบให้
ๆใช่ครับ
ลูกค้านั่นแหละ
คือเราไม่ได้ขายซอสแล้วเรากำลังขายอาชีพให้กับเขา
นี่แหละ branding ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับนี่คือ branding ครับ
โอเคอันนี้1
ใช่
กิโล
1 กิโลครับผม
ได้40ที่
ประมาณ40ที่ครับผม
กี่บาท
169ครับ
169 บาท
ใช่ครับ
หารด้วย
35ครับผม
35 4 บาท แล้วก็หมู100 กรัม
ละร้อยก็ประมาณ10 บาท
เป็น14 บาท
14 บาท
14 บาทใบกะเพราสัก
บาทกว่าๆนี่เองไม่ถึงด้วยซ้ำใช่ใส่กล่องอีกวัน
ไม่ถึง
1.5 บาท2 บาทไม่เกินนี้ข้าวอีก2 บาทโดยประมาณครับผมขาย45 ครึ่งๆครับกำไร
ขาย 45 โอเคไปได้ไปได้ไปได้
ไปได้สบาย
ตอนไหนที่เราคิดว่าเราเริ่มเติบโตแล้ว
นั้นผมกวนซอสเองเนาะขายลูกค้าไปแล้วเกิดอาการที่ซอสมันเสียมันเน่าครับเราควรที่จะอัปเกรดตัวเองให้อยู่ได้สักปีนึงก็เลยไปจ้างผลิตที่เป็นมาตรฐานพอเราทำเป็นจากโรงงานอันนี้เรามั่นใจแล้วว่าซอสเราอะสะอาดปลอดภัยมีอย.
Shelf life ยาวแล้ว
โอ้ยาวแน่
shelf life ยอมแล้ว
มามีอย.ด้วย
มีอย.ด้วยมีฮาลาลด้วย
โอ้มีฮาลาลด้วย
มีฮาลาลด้วยนะ
จัดเต็มทุกอย่างครับตอนนั้นก็โพสต์หนักเลยโพสต์จนไปเตะตาอยู่รายการหนึ่งครับรายการอายุน้อยหลายร้อยล้าน
ครับ
<laughs> ผมได้ออกตั้งแต่ปี 63 เริ่มรู้จักการสร้างแฟนเพจตอนนั้นผมยังสร้างเพจไม่เป็นครับ
ยังขายของยังขายด้วยเฟซตัวเองอยู่
ใช่ที่ inbox มานะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แล้วก็ไปใช้ในกลุ่ม
ใช่เริ่มออกรายการอื่นมากขึ้นเหมือนเขาเห็นโมเดลธุรกิจเราเขาบอกเฮ้ยคนเลยสนใจว่าไม่น่าเชื่อว่าซอสมันไปทำอาชีพได้บางคนขายเดือนนึงแสนนึงบวกๆเงี้ย
ครับ แต่เมื่อกี้ผมลองแล้วนะหมูซอส2ช้อน
ครับ
กะเพราจบเลยจริงๆ
จริงๆครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นผมเนี่ย
ครับ
จะใส่พริกเพิ่มอีกนิดนึง
ใช่
อันนี้เราชอบเผ็ดถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่
ผม ใช่เราเลยเพจกลางไว้
เพราะรสชาตินี่มันกลางๆ
กลางๆใช่ใช่ใช่คือมันมีจุดหนึ่งครับที่ลูกค้าเริ่มทักมาบอกว่าแบรนด์นี้จะอยู่อีกนานไหมกลัวเลิก
ประมาณพริก3เม็ด2เม็ด ครับ กลัวเปิดร้านแล้วไม่มี
ใช่ก็เริ่มรู้จักคำว่าลงพิมพ์เข้ามา
อืม ครับ
ก็เลยเอางี้ลงทุนให้เห็นเลยว่าเราพิมพ์ถุง
อืม
อยู่นานแน่เพราะอย่างที่พี่เข้าใจว่าการพิมพ์ถุงมันต้องหลักแสนถุง
ครับ
ลูกค้าจะได้มั่นใจ
มันไม่ใช่แค่นั้นนะ คือกูสั่งปั๊มแสนถุง
ใช่
กูจะขายยังไงให้หมดวะ
ใช่ครับแต่ถ้าจะลงทุนเป็นหลัก
ครับ
300,000 เนี่ย 300,000 กว่าด้วยมันหนัก เหมือนสินค้าแบรนด์เราไปเตะตาห้างดังห้างหนึ่งครับ แมคโคร
จะเข้า modern trade แล้วว่างั้น
ก็คอนเทเลยคือแบบงงมากคือข้าม
อันนี้เขาติดต่อมาเองเลย
ผมติดต่อเองครับ
โอเค
อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะใครฟังนี่ถือว่าผมแชร์แบบหมดเปลือกนะครับผมใช้วิธีการไป search ในช่องค้นหาใน Facebook ครับ
ครับ
ว่าแฮชแท็กแมคโคร
ครับ
เพื่อที่จะหาพนักงานแมคโคร
อืม
ไปเจออยู่คนหนึ่งครับเหมือนออกงานในแมคโครบ่อยมากแล้วไปดูโปรไฟล์เขาเหมือนกับเป็นผู้จัดการแมคโคร add friend แล้วเขาก็รับแล้วผมก็พยายามจะโพสต์อยู่เรื่อยๆว่าแบรนด์หมีปรุงจะช่วยคนนั้นจะอยากเข้าห้างให้เขารู้สึกว่าไอ้นี่มันอะไรอย่างเงี้ยพอเราโพสต์บ่อยๆเหมือนอารมณ์เขากดไลค์เรา
อ่อยอ่อย
พอกดปั๊บผม inbox เลย
อ่า
ติดกลับแล้วเรียบร้อย
อ่า
พี่ครับอยากรู้ว่าการขายสินค้าในแมคโครมันยากไหมทำยังไงเขาตอบแบบผมงงมากเลยว่า
อืม
ส่ง company profile มาสิ
ครับ
คืออะไรวะ company profile
ครับ จดทะเบียนหรือยังอ่ะ
ผมอะจดทะเบียนตั้งแต่จ้างผลิตปุ๊บเราจดเลย
บริษัทหมีปรุง
หมีปรุงจำกัดเลยครับ
Global Food ด้วย
ก็ว่าฟูดเป็นโรงงานผมแล้ว
ตอนแรกคือบริษัทหมีปรุงจำกัดหลังจากนี้ผู้จัดการแมคโครจะไม่เป็นไลฟ์ใครแล้วนะฮะ
หมีปรุงจำกัด ใช่
หลังจากคุยกับเขาแล้ว
ขอ company profile
อ่า
ไอ้เราก็คืออะไรวะ
อืม
ไป search Google อย่างเงี้ยอ๋อต้องมีรูปภาพต้องมีคำอธิบายสินค้าก็เนี่ยทำ company profile
อ่า
ผ่าน PowerPoint ครับผมก็
PowerPoint
YouTube เหมือนเดิมก็เอารูปมาตัดแปะเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็เขาบอกว่าส่งอีเมลไปที่จัดซื้อตรงนี้นะ
อ่า ครับ
ผมก็ส่งไปครับ
ครับ
ไม่นานนะ 2-3 เดือนผมก็ทำได้เข้าขายในห้างแมคโคร
Request ครั้งแรกกี่ซอง
โอ้โหผมเจอออเดอร์เดือนแรกเป็นหลักล้านครับ
ล้านถุง
ไม่ใช่ล้านถึงล้านบาท
ล้านบาทไม่ได้เก็บตังค์ได้เลยด้วย
ล้านบาท 2 เดือน
credit term 2 เดือน
<laughs> credit term ตอนนั้นเพิ่งรู้จักคำว่า credit term อีกดีใจผสมตกใจ
ไม่ใช่ไอ้อาร์มแล้วนะ เป็นคุณอาร์มแล้วนะ
<laughs>
เอางี้นะผมขอเบรกตรงนี้ก่อน
ครับ
ทุกคนครับสังเกตนะครับ คนทำธุรกิจนะครับ ไม่มีอะไรยาก เริ่มง่ายๆ
เริ่มไม่ไง
เริ่มง่ายๆจากซอสไอ้ลองโพสต์ขายดูว่าแล้วก็ไปต่อยอดทีละนิดละหน่อยลองทำเอง
ใช่
เขาไม่ได้มีลูกน้อง 20-30 คนเขาเริ่มทำคน2คน3คน
ไม่มีครับ0คน ใช่
แล้วก็ค่อยๆเติบโต
ใช่ครับ
มีคนมาถามพี่บ่อยๆว่าพี่น็อตผมอยากจะทำธุรกิจแล้วมีลูกน้อง 20-30 คนทำยังไงพี่ดูแลลูกน้องยังไง200 คนนู่นนี่นั่น
ครับ
พี่ก็จะตอบเขาว่ามึงเริ่มจาก3คนให้ได้ก่อนแล้วมึงค่อยขยายเพราะฉะนั้นนะการทำอะไรค่อยๆทำทีเนี้ยเป็นคุณอาร์มแล้ว
จ้ะ ได้ ถูกต้องครับพี่ใช่เลยครับ คนเอาแล้ว
คุณอาร์มแล้วเป็นประธานบริษัทแล้ว
ใช่เริ่มห้อย CEO แล้วห้อย CEO แล้ว
หลังจากเข้าแมคโครแล้ว
ครับผม
ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
เราก็เริ่มสเกลตัวเองเรื่อยๆครับตอนนี้เราได้เข้าแมคโครนะครับเราได้เข้าท็อปทุกสาขานะเป็นซองเล็กนะครับผมแล้วเราเข้าตัวเซ็นทรัลโกโฮเซลที่เป็นห้างใหม่ที่เปิดมาจะมีเข้าห้างใหญ่นิดนึงอีก1,000 กว่าสาขานะครับผมเราให้อาชีพลูกค้าจริงๆใช่ครับ
1,000 กว่าสาขาห้างใหญ่อันนี้เล่าให้ฟังหรือคุยฮะ
อันนี้เล่า <laughs> ให้ฟังผสมคุยนิดๆนะผม
<laughs> ใช้การตลาดอะไรทำตั้งแต่แรก
เพื่อนผู้จ๋าเลยคือโพสทุกวันออกช่องที่เขาเป็นพวกเพจรีวิวครับ
ผมเล่ามั่ง
ครับ
ทุกคนอาจจะไม่เชื่อกองสลาก .com นะ
ครับ
อันแรกเลยนะลอตเตอรี่ออนไลน์แม่งไม่มีใครรู้จักในประเทศนี้เริ่มทำการตลาดในกลุ่มนะกลุ่มคนซื้อหวยใต้ดิน
ครับ <laughs> ครับ อ๋อนี่กลุ่มเหมือนกัน
ไอ้พวกกลุ่มที่เขาไปหาเลขกันอ่ะ
อ้าว กลุ่มยี่กี
กลุ่มยี่กีกลุ่มฮานอยอ่ะผมไปโพสต์ขายลอตเตอรี่
ครับ
แล้วก็งวดแรกขายได้700 ใบ
โอ้เยอะครับ
มันก็เริ่มอย่างนี้แหละฮะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเริ่มมันง่ายๆครับ
ใช่ ง่ายๆใช่
คือยิ่งง่ายคุณยิ่งเจ็บน้อย
ใช่
แล้วตอนนี้ มีโรงงานแล้ว
ก็พอเราทำมาเกือบเข้าปีที่4มีอีกรายการหนึ่งที่ผมออกทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนแล้วกันผมให้เครดิตเขาเลยครับคือรายการ Shark Tank Thailand
กี่บาทแลกกี่เปอร์เซ็นต์
ขอ5 ล้าน 20% นะครับ
เอาไหมเอาตอนนี้เดี๋ยวจ่ายให้
เอ้า <laughs> ก็เมื่อนั้นไปคุย
เดี๋ยวจ่ายเลยเนี่ย5 ล้านเนี่ย
จ่ายเลยจ่ายเลยแกกัน ก็ขอไปตอนนั้นเรายังขายไม่กี่แสนนะครับ
ครับ ครับ
แต่ผมจะมีกลยุทธ์นิดนึงก็คือผมให้ Shark ท่านหนึ่งครับ
ครับ
มาผัดในรายการเลย
ใคร
Shark หมู
ชาร์กหมูอุกบีผัดทำกับข้าวไม่เป็นแน่นอน
ใช่100% ผมรู้แล้วผมเล็งไว้แล้วผมมีความรู้สึกว่าถ้าเขาผัดแล้วเขาบอกตัวเองไม่อร่อยอ่ะมันจะแปลกๆว่ะ <laughs> ก็เลยลดนิดนึง
แล้วถ้าเกิดเขาผัดแล้วเขาไปให้ชาร์กเต้ชิมแล้วชาร์กเต้บอกหมาไม่แดกทำไง
โอ้โหผมว่าถ้าเพื่อนกันน่าจะชมนิดนึง
โอเคโอเคโอเคต้องรักษาน้ำใจเพื่อนว่างั้นโอเค
ใช่ ถึงจะผมว่าถึงจะไม่ถูกปากเขาอ่ะแต่เพื่อนผัดอ่ะจะบอกมาไม่แดกก็กระไรอยู่แล้วผมถูกทุกคนแย่งซื้อดิวทุกคนครับและ
สรุปตอนนี้ก็เลยมีชาร์กถือหุ้นอยู่
ไม่มีครับ <laughs> จบเลย
อ่ะหลังจากออก
นะ
Shark Tank แล้วไงต่อ
ครับ1 ปีกว่าเนี่ยเราเติบโตไปน่าจะ 1,000% นะครับสูงสุดเกือบ10 ล้านต่อเดือนครับ
โอ้ยนี่ก็100
ใช่
ล้านต่อปี
ยังไม่ถึงครับนี่อยากให้ถึง
อยากให้ถึงอยากให้ถึง
เริ่มมี Shopee เริ่มไปเข้า Lazada คือทำจะให้มันครบทุกช่องออนไลน์ครับ
อืม
แล้วก็เป็นไวรัลอยู่ใน TikTok อยู่พักหนึ่งที่แบบ
ครับ
คนรู้จักหมีปรุงแบบเยอะมากๆใน TikTok ครับก็ยอดขายโตขึ้น
ครับ
แล้วรู้สึกว่ามันมีเหตุการณ์ว่าเฮ้ยจะโตแค่นี้ดีไหม คือก็สบายแล้ว
จะไปต่อไหม
จะไปต่อไหมคืออยู่ก็สบายแล้ว
จะไปต่อไหม อ่า
แต่ในหัวบอกกูจะเป็นเจ้าของโรงงานได้ปะวะ
จากคุณอาร์มจะเป็นท่านอาร์มแล้วใช่ไหมท่านอาร์มแล้ว
ท่านอา ครับคือมันจะเกิดการคิดเล่นๆว่าแล้วกูจะเป็นได้ปะวะ
ต่อ อืม
ได้สิวะก็ลองดูทำทรงจะไปซื้อโรงงาน
อืม
ดูรวยครับเขาเห็นราคาตัว โอ้ยเกือบ20 ล้านคือก็คือช็อกอะแกล้งถามเขาแล้วมีเช่าไหมดันบอกมีอีก
อ่า
ไปเจอโรงงานนี้ครับผมเห็นปุ๊บผมรู้สึกว่านี่คือโรงงานกูแน่นอนมัดจำเท่าไหร่อ่ะแสนกว่าบาท3 เดือนเอามัดจำ
โอ้ตอนนั้นพิมพ์แค่แสนเดียวยังคิดหนักนะเดี๋ยวนี้ไอ้แสนเดียวเอาไว้
<laughs> พอจ่ายเงินเสร็จแล้วอ่ะอ้าวชิบหายกูจะสร้างโรงงานยังไงวะเนี่ยความรู้ไม่มีเครื่องจักรเอาจากไหนอ่ะซวยแล้ว
ไม่ถามก่อน รู้ไหมมันต้องใช้เครื่องจักรแบบไหน
ใช่เลยตอนนั้นไม่รู้ไงคือแต่รู้ตอนจ่ายตังค์ไปแล้วพอจ่ายแบบปุ๊บ
คือ เออ
แล้วกูจะเอาเครื่องจักรยังไงวะต้องจริงจังกับโรงงานแล้วแหละครับ
ครับ
ผมก็ YouTube
อืม
กลับไปสู่เดิมครับ
อีกแล้ว YouTube
YouTube อยู่แล้วโรงงานผลิตซอสน้ำจิ้มนู่นนี่นั่นไปส่อง เจอเครื่องจักรนี้แล้วผมแคปไว้เก็บนี่เครื่องแคปเก็บอันนี้แคปเก็บเราเอารูปนั้นไป search
ครับ
7-8 แสน
อ่า
ล้านต้นๆอย่างเงี้ย
ระดับเสี่ยอาร์มซื้อได้อยู่แล้ว
ไม่ได้ตอนนั้นไม่ได้หรอก
ไม่ได้
ไม่แต่คิดว่ามันถูกไงเริ่มไปดูถ้าเป็นซอสต้องมีหม้อต้มนะหม้อต้มเท่าไหร่มันเริ่มยากแล้วไม่ไหววะมันเกินกำลังผมไปมากอะ
อืม
เอาใหม่มีใครรับทำโรงงานไหมเปลี่ยน
อืม
mindset นิดนึง มีอีกอะเขาเรียกเอาซอสเนาะโอเคขอเวลา7 วันทำราคามาให้
อืม
50 ล้าน <laughs> คือเห็นราคาบอกกูทำอะไรลงไปวะเนี่ยคือไม่ได้แน่ๆตอนนั้น
ครับ
ก็เริ่มเครียดแล้วนี่เกิดการเครียดนิดนึง คือพอเราได้ planning ของเขาแล้วว่ามันต้องมีเครื่องจักรนู้นนี้นั่นใช่ไหมครับผมก็เอานั่นแหละไป search ต่อจนเขาก็คุยมาว่าคุณต้องใช้เครื่องแบบนี้ผมก็เริ่มมีหวังเว้ยราคานี้
อืม
ก็เลยมัดจำไป
จาก50 ล้านเสร็จโรงงานแล้วนะ
โดนไป25 ล้านครับ
อ๋อ
ครึ่ง
หายไปครึ่งหนึ่ง
หนึ่งครับ
เพราะฉะนั้นนะฮะทุกคนที่ฟังอยู่นะครับเลิกพูดสักทีนะครับว่ากูไม่มีทุน
ใช่ผมบอกเลย
นี่เริ่มจากศูนย์เลยเจ๊งอยู่
ใช่ใช่
แล้วก็เอากำไรมาต่อยอดเอากำไรมาต่อยอดเอากำไรมาต่อยอด
ใช่ อ่ะเดี๋ยวมีคนจะถามว่าแสดงว่าบ้านมันรวยแต่ผมเล่าคำว่ารวยผมให้ฟังครอบครัวผมคือถ้าเงินเดือนออกอีกวันนึงคือหมด
ชื่อโรงงานเขาน่าสนใจมากครับหมีปรุง Global Food จำกัด
Global Food ครับผมจำกัดใช่ครับ
Global นี่แปลว่าไม่เอาแค่เมืองไทย
ถูกต้องครับผม
ยังไงมันยังไง
อ่ะ เราอยากไป go inter บ้าง
ครับ
ตั้งชื่อบริษัทเลยว่างั้นเอา global ให้มันฝังใจว่าถ้าเนี้ยเราอ่านปุ๊บเฮ้ยเราต้อง global นะ
อ่า
ไม่ใช่แค่ว่ามีชื่อไว้แล้วไม่ทำอะไรเลยก็ตั้งเป็นหมีปรุง global food เพื่อที่จะไปส่งรสชาติคนไทยครับให้ทั่วโลกได้กินเราต้องการเป็นซอสสำเร็จ ที่ คนไทยยอมรับ แล้วอาหารตามสั่งใช้เราจะทำให้หมด
ฝรั่งกินได้ละเมื่อกี้ผมลองแล้ว
คน ใช่โอ้ฝรั่งนี่ชอบเลยครับผม
เอาจริงๆนะ
ครับ
ต่างประเทศอ่ะ มีเกือบทุกอย่าง ยกเว้นกะเพรา
<laughs> แปลกเหมือนกัน
มันปลูกไม่ขึ้น
ใช่ใช่ใช่
ทั้งที่เบซิลนี่มันมาจากบราซิลนะแต่เมือง
ใช่ เมืองเขาไม่ได้ใช่
ยุโรปอ่ะ ปลูกไม่ขึ้น
เริ่มคิดใหญ่ว่าทำไมต่างชาติรู้จักแต่ส้มตำอ่านต้มยำกุ้งผัดไทยกะเพราคนไทยกินทุกวันเลยนะเช้าเย็นเลย
จริงๆฝรั่งมันคิดว่าเรากินแต่ผัดไทยกับ
ใช่ครับ
แกงเขียวหวาน
ถูกต้องครับมันคือหน้าที่ผมไง ผมขอเป็นหนึ่งกระบอกเสียงให้ทั่วโลกรู้ว่าคุณได้กินอาหารที่คนไทยกินทุกวัน
เพราะฉะนั้นกลับไปนะฮะเอาไอ้ Photoshop ไอ้ยีราฟน่ะ
ครับ
คาดตรงนี้เป็นธงชาติซะหน่อย
โอ้ดีมากเลยครับผมทำจริงนะเดี๋ยวพี่น็อตลองดูอีกเดือนนึงผมทำให้เลย
เอ้า ต้องทำแล้วมันก็จะมี Thailand Best ไปขอเครื่องหมายเข้ามาให้ได้
ใช่ครับ ใช่ผมดูแล้ว
คำถามสำคัญ
100% ครับ
กู้เงินมาทำบ้างไหม
ตอบตรงเลยกู้ซื้อโรงงาน
กู้ซื้อโรงงาน
อย่างเดียว
เช็ดโดจากเช่า
ใช่ครับ
ตอนนี้ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วครับผม
โรงงานเก่าหรือโรงงานปัจจุบันที่มีที่นา
ตรงนี้เลยที่ผมไปเช่ามาเนี่ยใช่
ตรงนี้เลยที่เช่าเขาแล้วก็แบบ
ขอซื้อเลย
เฮ้ยบอกเฮียผมไม่เช่าแล้ว
ผมซื้อ
ผมระดับผมแล้ว
<laughs> ขอแบงค์หน่อย
ขอแบงค์หน่อย
แบงค์เข้ามาก็เป็นกู้แบงค์ไป10 กว่าล้าน
คิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จหรือยัง
เรากำลังสำเร็จในสิ่งที่เราผ่านมาแต่ vision ใหม่เราอะยังไม่ได้เริ่มเลยครับเพิ่งจะเริ่มเท่านั้นครับ
มันคืออะไรครับโกใหม่
goal ใหม่ต้องการให้ร้านอาหารทั่วโลกได้ลองใช้หมีปรุงครับผมโรงงานเราเนี่ยเราขอมาตรฐานตามเก็บเกือบทุกสากล
มีฮาลาล
ฮาลาลมี ISO
มี ISO
ใช่ครับผม
มีอย.
อย.อยู่แล้วมีอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมีของอเมริกาด้วยครับ
ถึงตรงเนี้ยสำหรับคนทั่วไปอ่ะประสบความสำเร็จแล้วแหละ
ครับ โอ้อยู่แล้ว ผมอยากรวยตั้งแต่อายุแบบเด็กๆเลยอะเราเลยยอมแลกที่ว่ายอมไม่เรียนหนังสือเพื่อนไปเรียนปีหนึ่งเราไปทำงานดีกว่าให้มันได้เดือน 2-3 หมื่นผ่านมหาลัยแม่ไม่มีโอกาสได้แซวสาวเลยว่ะนึกออกไหมที่4 ปีอะก็อยากกลับไปเหมือนกัน
ทุกคนก็รู้ว่าผมไม่ได้เรียนนะผมจบม.6 กศน.
<laughs>
ถ้าผมย้อนไปได้ถามว่าผมอยากเรียนไหมผมอยากเรียนให้สำเร็จมากที่สุดถ้าเราใช้ความมุมานะพยายามเท่ากันน่ะ คนที่เรียนมากกว่า
ใช่
มีโอกาสมากกว่าเรา
ใช่ บางอย่างครับผม
นะครับ มาวันนี้บอกว่ามีเรื่องจะปรึกษาพี่ด้วย
ครับผมเห็นพี่น็อตทำเขาเรียก personal branding
ครับ
อยากให้ลูกค้ารู้จักเราเพื่อที่เผื่อเขาได้รู้จักแบรนด์เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมคิดอย่างนั้นนะใช่
พี่ทำ personal branding เพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
ธุรกิจพี่มันใช้ความเชื่อ
อ๋อ
ลูกค้าซื้อลอตเตอรี่ราคา6ล้านกับเราลูกค้าไม่ได้มองว่าลอตเตอรี่80 บาทนะ
ครับผม
ลูกค้ามองว่ารางวัลที่ 1ไม่ถูกกูจะซื้อทำไมเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะซื้อืเขาต้องคิดว่าถูก
ใช่ อ ม ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะต้องรู้ว่าถ้ากูถูกแล้วกูเก็บตังค์ไม่ได้ กูจะไปเล่นงานใครกูจะฟ้องใคร
อื ม
พี่จำเป็นต้องทำ CEO branding
ครับ
เพราะสินค้าพี่มันต้องผูกกับความเชื่อความเชื่อใจของลูกค้ามันสร้าง
ครับ
trust
ใช่
แต่หมีปรุง ไม่ต้องสร้าง trust ไหม
ผมกำลังคิดว่า ถ้าของพี่ใช้ความเชื่อ ของผมก็ต้องใช้ความเชื่ออีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน เชื่อว่าสินค้าเราไปช่วยเขามีอาชีพแล้วกันผมเริ่มคิดออกแล้วเนี่ยพอผมฟังพี่ผมคิดออกเลย
แต่สำหรับพี่นะพี่ไม่อยากใช้ CEO Branding นำนะมันจะกลายเป็นการผูกระหว่าง Product กับเรา
อืม
ถ้าไม่มีเรา ก็ไม่มี Product
แสดงผมทำดีอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่แบรนด์คือคนคนหนึ่งเขามีบุคลิกเฉพาะตัว
ครับผม ครับ
เนี่ยไอหมีปรุงเนี่ยเขาเป็นเชฟคนหนึ่งแล้วกันที่จะส่งต่ออาชีพ
ครับ ครับผม
อันนี้ชัดแล้วแต่พี่คือลอตเตอรี่เท่ากับน็อต ทุกคนในประเทศนี้ลอตเตอรี่เท่ากับน็อต
ใช่
ทีนี้ถ้าไม่มีน็อต ลอตเตอรี่มันไม่แข็งแรงไง มันก็ดีแหละในที่เราอยู่นะธุรกิจทำธุรกิจอยู่นะปัจจุบัน
ครับผม
แต่ถามตรงๆว่าคุณอยากจะทำธุรกิจไปยันตายไหม
ก็คงไม่อยู่แล้ว
ถูกไหมที่เราทำธุรกิจมีลูกน้องเพื่อที่เราจะหยุดจะพัก
ใช่ครับ อื
จะไปทำในสิ่งที่เรา
ม
มี passion ไปดูแลครอบครัวอยู่กับพ่อแม่ถ้าแบรนด์มันดังแบรนด์มันดีมันส่งคุณค่าให้ลูกค้าอยู่แล้ว
ครับครับ ครับผม
ก็ปล่อยมันไป
ปล่อยมันไป
ส่งเสริมคุณค่าของเขาให้มันเป็นผู้ช่วยของแม่ครัวทั่วโลกไป
ครับผม โอเคครับพี่
ส่วนตัวเราก็เป็นนักธุรกิจคนหนึ่ง
คนหนึ่งโอเคผมเริ่มเข้าใจแล้ว
อย่างนั้นถ้าจะทำ personal branding ก็ทำ personal branding ในฐานะเราเป็นนักธุรกิจ
ครับผม
เป็นเจ้าของโรงงาน
ครับผม
แต่หมีปรุงก็เป็นแม่ครัว
เราไม่ครัวเราไป
ผู้ช่วยแม่ครัว
ครับผมก็
โอเคครับวันนี้
โอเคครับพี่
สำหรับซอสกะเพราพริกแห้งหมีปรุงนะหมีปรุงผู้ช่วยแม่ครัว
ใจ ครับผม
ทั่วโลก
ทั่วโลกครับตอนนี้
เป้าหมายเขาคือทั่วโลก
ทั่วโลกครับ
ผมไม่บอกนะว่ามันจะอร่อยหรืออะไรลองไปซื้อทำกันดูที่ท็อปฝากด้วยฮะซอสหมีปรุง
ใช่ ครับผม
ให้เขาไปทั่วโลก
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ ก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะอย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามไว้ผมไม่ได้ทำคลิป bartrainer มาหลายเดือนแล้ว ผมไม่มีคนกดไลค์นี่แหละช่วยๆกันกดจะได้ทำต่อไปขอบคุณมากครับ
โอ้โห เอาแล้ว ครับครับผมครับ